ว้าว เดี๋ยวมันลวกนะยาย
เฮ้ย
บาด อากาศก็ฮ้อนแต่เช้า โพดโพ ตื่นมาละฮ้อนโลด ฮ้อนเพราะว่าเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอ อันนี้จะเป็นน้ำยาขนมจีนเนาะ
สบายด
หม้อีบากใหญ่พี่น้อง
โอ้ยฮอต
ฮ้อนกระจับ หูมัน
อืมมัน
น้ำยากะทิไก่บ้าน สูตรบ่าวหมี ใส่ตีนไก่ลงไป สี่กิโล มีตีนไก่แล้วก็มีลูกชิ้นปลา มาดูใกล้ๆ อันนี้คือหม้อหม้อน้ำยา น้ำยากะทิไก่บ้านนะผู้ชมเนี่ย ใส่ตีนลงไปแบบจุกๆ
หอมเลย เรียบร้อย
ป๊าด
เดี๋ยวเราก็จะใส่อ่าลูกชิ้นอ่ะถือดู ผู้ช่วยเชฟ
บ้านอื่นนะกินเบิดแต่มื้อวานนี้บ้านเฮานะยังทันได้แล้ว
เขาน่าจะไปซื้อลำอีกแล้ววันนี้
เขานะเบิดเช้าแล้ว
ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปตีนไก่นะต้มแล้วเรียบร้อยเนาะ ลูกชิ้นปลามันแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว
แต่ไม่ไป
แท้จริงนะบุญนั้น บุญงานบุญบั้งไฟ สองมื้อสองคืนตั้งแต่เมื่อวานแล้วท่านผู้ชม แต่เมื่อวานเนี่ยบ่ค่อยได้กินดอกเนาะมื้อนี้เป็นมื้อกินแล้วก็ต้อนรับแขก สวัสดีตอนสายๆ
สบายดี
ผู้ช่วยเชฟ เชฟกระทะห้าง ไก่ยักโตนี่นะ
ไก่สองตัว
ไก่ไก่ผู้ใหญ่สองโตพี่น้องจ๋า เนาะ เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วฮะก็สิมาเฮ็ด เพราะว่าถ้าเฮ็ดไว้ตั้งแต่ เมื่อคืนนี่เดี๋ยวมันสิบูดเนาะ อากาศมันร้อน ร้อนร้อนมื้อนี้ก็ร้อนแต่เช้า
จักไปเลาะอยู่ไส จักไปเลาะอยู่ไส
มาดูมาดู ใกล้ๆ อันนี้จะเป็นน้ำยากะทิไก่บ้านนะท่านผู้ชมนี่ ตีนเน้นๆเนื้อเน้นๆนะจ๊ะลูกชิ้นเน้นๆเราทำกินเองอันนี้ไว้ต้อนรับแขกพี่น้องจ๋า ได้ข่าวว่าสิมี หลายคนมากมาหน้าหลายตายสิมากินเนาะ นี่ มันเป็นประเพณีทางงานบุญบ้านใด ถ้าเป็นงานบุญบ้านบ่าวหมีบ่าวหมีเป็นเจ้าภาพ ผู้ใดก็ได้มากินฟรีทั้งงานเนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นขนมจีนหลักๆ แล้วก็มีเนื้อมีหยังนะพี่น้อง ขนมนมเนยก็ว่าไปเนาะ เหล้าเบียร์ปลาปิ้ง อืม อันนี้บ่าวหมียังไม่ได้ใส่กะทิลงไปเด้นาน เนื้อไก่เน้นๆนะจ๊ะ แซ่บแน่นอนเนาะ เดี๋ยวให้หม้อมันพดก่อนลูกชิ้นบ่ทันได้สุก เราก็จะปิดฝาไว้ ว้าว เดือดเรียบร้อยท่านผู้ชม น้ำยาขนมจีน แซ่บแน่นอน ลูกชิ้น ตีนไก่เน้นๆ หลังจากที่มันเดือดแล้วบ่าวหมีก็จะใส่กะทิลงไป นี่ ใส่กะทิลงไป มันก็จะอันเข้มข้นเนาะ หอมออกรสชาติมันๆลงไป นี่ ใส่กะทิลงไป แค่นี้ก็น่ากินแล้ว อันนี้จะเป็นน้ำยา กะทิไก่บ้านเนาะ ใส่ตีนไก่ ลูกชิ้น ว้าว ผุนเนื้อเน้นๆนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินเองครับ บ่ได้เฮ็ดขาย เพราะฉะนั้น อยากรสชาติใดก็เฮ็ดเอา เนาะ อยากแซ่บอยากนัวก็ใส่ลงไป นี่ เป็นตาแซ่บบ่ท่านผู้ชม มามา จะตักให้คนละถ้วยสองถ้วย ว้าว ตีนไก่เปื่อยๆเนาะ แต่ว่าสั่งขนมจีนมาสามสิบโล ย่านบ่พออันแขก ย่านหมู่พวกมา อันนั้นจักแขกบ้านไหนดอกมาก่อนหมู่แล้วแต่เช้าพี่น้องจ๋า อันนั้นจะเป็นแขกกลุ่มแรกเนาะ กินฟรีทั้งงาน เพราะว่าบ้านบุญบ้านบ่มีบ่มีต้องเป็นเจ้าภาพ ดีแต่มีห่มไม้หลายพี่น้อง อยู่ตามห่มไม้ อากาศร้อน อันนี้จะเป็นญาติ ญาติน้องเหมย ญาติทั้งพ่อน้องเหมยเนาะ เขาเจ้ามาแต่เช้า กินอาหารเรียบร้อย ก็สิมีหลายกลุ่มอยู่ มีหมู่อำมาลาแหน่ มีทั้ง อ่า หมู่ทั้งบ่มีแหน่ มื้อนี้ก็มีหลายกลุ่มสิมามื้อนี้เนาะ ญาติพี่น้องทุกทีม
บ้านไร่แมงวันไผพากินใบย่ออยู่
นี่ท่านผู้ชม น้ำยาขนมจีนเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟเนาะ นี่ มีผักเนาะ
ที่มันก็เด้อ
ผักแล้วก็มีเนื้อ
จะแซ่บติด
มามาพี่น้องจ๋า กินข้าวเช้า จักโมงละสิบเอ็ดโมงสิบเก้านาทีฮังก็กินข้าวเช้า
เพลแล้ว เพลแล้ว
เพนฮังก็จะกินข้าวเช้าแล้วมากินไหมทำ
เช้าบ่นี่นะ
สิบเอ็ดโมงเลยดิ
มาสวัสดีจ้า เบิ่งหมอลำเรื่องขึ้นเกือบแจ้งยีรุ่นกับยายลี่ป้อยจากแจ้ง <laughs> เข้าไปจากนอน
ร้อนบ่ได้ไป
กินไหมแม่ซาแต๋วที่ลูกกระปุ้นนี่
กินกินชิม
สบายดีพ่อมึงได้ที่
ไปดี
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
คุณกินน้ำ
นั่งกินข้าวโพด
อยู่ทีม
พี่น้องจ๋า
กินตัวแซ่บ
จำได้บ่นี่น้องทิพย์เออที่
ใหญ่แล้วที่มาอยู่น้ำตะกี้ที่เอามา
ที่เคยมาถ่ายคลิปตั้งแต่ปีสองปีไปเรียนอยู่ไทยเวทครบปีแล้วบ่
เออเพิ่นเก่งได้
ยัง เราไปบ่ทันครบไปเทอมหนึ่ง
เจ้าเจ้าปีแล้ว
คอยนะปีแล้ว
ปีแล้วเห็น
แม่มันไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่อุบลอยู่ศูนย์พลานคอยอันนี้ก็ไปเรียนอยู่ไทย เรียนอยู่ลาวอยู่อยู่ปสามบ่
จบปสามแม่นไปต่อปสี่
อยู่ปสามแล้วก็ไปเรียนอยู่ อยู่ไทยเริ่มปได้บัดนี้
ปสี่
บ่นึกว่าลงเป็น
ปสาม
อนุบาล
เฮาเฮาเอาใบอันนี้เฮาไปเด้
เออ
เฮาเพิ่งติดตามไปเฮา
ได้ข่าวว่าไปเรียนครั้งแรกไปเรียนภาษาไทยปวดหัวเครียด เออมันแบบจากเรียนภาษาลาวยังเริ่มสิเข้าใจไปเรียนภาษาไทยอยู่พุ่นเรียนภาษา
บ่ทัน
เรา
ไทยเรียนภาษาอังกฤษเออกินฟรีอยู่ฟรี
งงเลย
ผัดบ่ได้เล่นเลย
มีเงินเดือนใช้
อืม
อืมแม่เพิ่นก็ทำงานอยู่ในศูนย์เนาะ และช่วงนี้ช่วงพักเทอมเพิ่นก็เลยขึ้นมาบ้าน ขึ้นมามื้อสงกรานต์ แล้วก็สิลงไปอีกวันที่เท่าไหร่
ที่สี่ที่ห้านี่แหละ
วันที่สี่ที่ห้า
พฤษภา
ซีมทิพย์ข้าวปุ้นนี่
เปิดสิบสามพฤษภา
มาแม่ทิพย์
ซีมดู
เออ
แซ่บไหม
อ้าวอ้าว
ตีนไก่เน้นๆ
กินเถอะ บ่กินหลาย
กินหลายก็เอา ครึ่งจับ
บ่กินหลายบัดกินพออื้อแซ่บพอเอาอีก
นี่แบ่งคนละครึ่งนี่ลูกคันคัน
เขาก็ยังบ่ได้
มามาพี่น้องอันนี้คืออาหารเช้า
คันอันนั้น
จ้าแขกผู้ใดไปผู้ใดมา อ่าแขกไปแขกมันหากินเองเออ
แต่เราอะ
เนาะ แขกจะมาจะก็ไปต้อนรับแขกจะทำให้ยกไปให้กิน
เออ
อืม
เพิ่นยังข้าวปุ้นเด้อ
ของไปของจับบ่ใส่อยู่พัก
บ่แม่นเขาแห่หรือเปล่าเนาะ
ใส่ผัก
บ่
บ่
หืมเจ้าจีใส่ผักอยู่
ใส่บ่
เออจักหน่อย
เอาบวกใหม่
ใส่กระดำ
เด้อเด้อ
มาเด้อกำลัง
ข้าวเช้าห้างกระเฮ็ดแล้ว
ข้าว
มามา
ข้าว
มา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 
โอ้
เชิญนั่งโต๊ะคุณแม่
โดยค่ะ
ห้างกระเฮ็ดแล้ว อันนี้ห้างกระสิกินข้าวเช้า
ตั้งโอ้
พุ่นเก้าอี้เก้าอี้พุ่น
ร้อยเอาพักยังแน่
มา
ยิบซะเองด้วยคนยิบบ่ถูก
หาไปโต๊ะแล้ว
แต่กินนี่
หาแต่เฮ็ดแล้วสิกินข้าวเช้าเรื่องเนี้ย
ข้าวเช้า
นี่นี่กูไล่ให้
อันนี้ยังอยู่จักนะ มอนเฮ็ดคืนนี่จานเจียวเลี้ยวอยู่
เขากินเงื่อนไปเงื่อนมันพี่น้องเดี๋ยวสิถามหาญาติผู้นั้นหาญาติผู้นี้บ่มีเด้อ เออเพราะว่า
ไฟเหรอ
คือสิมอก็ใช้เจเล่เขากินเงื่อนเขาเขาเขาก็รับแขกเขา
ไอ้แม่มานั่งแม่
ญาติพี่น้องเขาอยู่เงื่อนไปเงื่อนมัน
น้อย
ยกจานรถมันจังไง
เนาะเอา จานไผจานมัน มันก็ไปอยู่ที่จาน
เอาคุณแม่
โต๊ะ
เรียกไปนั่งกินมื้อนี้
เนาะไปก็แล้ว
สบาย
ถ้าถึงเบิดเนาะ
กินไม่ใช่บุญ
กินกิน
มาได้วัด
แซ่บ
เป็น
น้ำยาขนมจีนนะก็เห็นแล้ว เอา เขาจูดพูดแล้ว บอกเขาเปิดงาน
เปิดงาน
ก็เริ่มแล้วมันลอยกูบ้าง
เขาบอกว่าสิพาวจูดแต่เศร้า เพราะว่าบังไฟอ่ะ มันหลายกว่าสิจูดเบิด
อย่าบ่เบิดเนาะ อย่าบ่เบิดแต่เรื่องมันทำก่อนเลย
ใช่ว่าสิมีรถแห่นำบอก แต่ว่าอันบังไฟนะเขาแห่ไปแต่เศร้าเด้
เออ
เขาเอาไปแต่เศร้าแล้ว
หาเห็นอยู่แต่ก็มาตะบะได้เลย
ซีดอยู่นี่เด้อนี่เฮ็ดกินเด้อ
น้ำ น้ำแนวกินในเส้นทางเนี่ย
ไปเลือกเรื่อยเรื่อยไปเลือกเอาน้ำในทางในทางอ่ะ เอามากิน
แต่ถ้าก็เรียนอีกก็
มันบ่เห็น
บอมันนี่ก็ส่งฝนที่ตกไอ้ดอก
แม่
นี่เนี่ยมันมืดฝนมาแล้ว ป้าก็จะเปิดงาน เสียงกู
ข่าวมันแดงๆนะจักตกมาแต่ใช้
มันบ่มา บอกไปดูลูกออกไปค่อยดูลูกเลี้ยไป
จูดมันได้แล้วใช่ไหมจ๊ะมันก็ได้ชองบางโต๊ะเลย มือนะ
ยันเป็นคืองานอาจารย์เนาะจุดเปิ้งเปิ้งเพิ่นเอิดมาโลด
คุณฝันมือที่มาแล้ว
มันก็บ่เอิ้นนั่นไงเนาะ
มามานี่
งานเขาก็เจ๊งแล้วว่าจะมาเอิดมา
เออ
เรื่อยเบื่อไอ้คุณแม่
ไอ้น้ำแข็งน่ะเอาออกมาโลดตักใส่โอ้ยแม่งเขาตักไปพุ่นบ่
มีอะไรได้นี่น่ะ
ยังอยู่
บ่มีจุดเจ้า
โอ้ยลืมเอาอันป่า บุญก็ไปเอาป่ามันอยู่เทิงน่ะหมอปลาตักใส่ถ้วยมา
ป่า
ค่อยๆกินยังบ่ได้เนื้อกินบ่ได้
มา
ข้าวปุ้นก็กินบ่ได้ บางเทื่อมันบ่มีก็กินบางเทื่อเล็กน้อย
กินแต่ว่าเฮิงๆมากินได้
จอก อำมาลาจอกอยู่พุ่น เอ้ยเขาไปเอาโอ้ยมันโหยอยู่บ่ อันน้ำกินในตู้แช่นะเอามาแน่อันที่แช่ไว้นะน้ำกินนะ
จ้ะ
โอ้ยคือหัวนัวเลยเว้ย
ลูกตะนอนลงได้
บ่
มาแต่เฮิงเลย ตัวด้วย
หมอลำเมื่อคืนไปม่วนเด็กๆไปเห็นแล้วก็
เอาไปกันยังว่าบ่ทอดนะเฮือนน่ะได้หมอลำ
เพลง
ม้อนไปก็เดียวมา
จังหวะแซ่บๆบ่แม่
มันบ่เป็นตะเบิ่ง
มอนย่างฮอดมองฝากโลดขอยก็มาเลย
แม่ยังบ่ได้ไปเนาะ เขาเล่ากันเลยชูมวนบ่โอ๊ยพระจันทร์บ่ต่ออยู่เฮือนอัน บ่บ่ชักเขาว่า มันบ่ม่วนเชียงเพิ่น
ว่าแล้ว
เครื่องเพิ่นก็คือจะตาย
ไปชมอยู่กกขามหัวใจ
เออเชื่องเพิ่นน่ะบ่บ่เป็นตาพัง
จ้าเหล่นได้ไรดอก
อันนี้มกปาก
พอนก็บ่เข้ากันอีกแล้วฉันเครื่อง
ผู้หนึ่งก็ยืนเบิ่งหมู่
ล่ำกันเลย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 
เออแต่ใจเกินร้อยเนาะ
สักหน่อยป้านั่นว่าเขาจะให้เขาจ้างงงนี่ได้ไหม
โอ้ย
โอ้ยเขาบ่ได้ว่าสิจ้างมันเสีย
เออมันบ่ม่วนก็อยู่พุ่นไปก็ว่าม่วนอยู่พุ่นอยู่สิเด้ จนแจ้งนั่นน่ะ คนน่ะจนว่าน้องพ่อจะขึ้นมาจะบาท มาคลำนาน้ำเจ้า
เอาตัวเด็ดๆนี่เนาะ
เพิ่งว่าเพิ่งว่า
อ่า เอามาล้มทำกระเพื่อว่า
แซ่บอยู่ทำ
ลง
คอยห้องบันซีมมาเลย
โอ้บ่มียางเนาะ
แซ่บเลย
คุณแม่บอกว่าแซ่บอยู่
ได้แล้วเช้าเลย
ไหน
แห้งผมว่าเฮ็ดคือนี่เต็มกระติกบ่ไง
แซ่บแซ่บ เด้อพี่น้องมาเด้อ
งานบุญเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบังไฟเขาสิเริ่มจูดตั้งแต่สงสัยสันเขาแล้วเนาะ
แม่
ประมาณเที่ยง
เตี้ยง ล่างไปแล้ว
ป้าดคนคือล่างเป็นลาย
เที่ยงเขาก็เอาแล้วเพราะว่าเขาได้ยินแล้วยังเต็กแล้ว เขาได้ยินเสียงแล้ว
ไปกันอยู่
งานบุญสองหมื่นสองคืน
แรกยังบอกว่าเงินสี ว่าเงินสีบอก
มาเด้ลงลงมาให้ไปแต่
มาเบี้ยมาเบี้ยอยู่
ไปต่อ
เอาไปรอดมาแม่เด็ด
จะเบิ่งบังไฟ
เรียบแล้วกับพ่อแล้วตายแล้ว
ตายสวัสดีเลย
เฮ้ย
หล่อเนาะ
อะไรพี่น้องจ้ามาเนี่ยก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ อันนี้อาหารเช้าจะรอสิบเอ็ดโมงกว่า
อืม
ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
มา
มางาน
อุ้ยแม่